สวัสดีครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ FC วัยรุ่นเกษตรกรนะครับอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงฮะเดี๋ยวตรงนี้อย่าไปชมรายละเอียดนะครับว่าการตกแต่งรถคันนี้มีอะไรบ้างขอบอกนิดนึงครับเคสนี้ผ่อนเพียง 6,300 บาทเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวไปชมรายละเอียดได้เลยนะครับผม สำหรับการตกแต่งคันนี้นะครับก็ จัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับคันนี้ก็คือรถรุ่น CAB4 1.9 SDA สีขาว ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้าง ขายดีแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการมีรถ4ประตูไว้ใช้งานนะครับ การตกแต่งคันนี้ก็จัดให้ตามโปรฮะกับโปรคันนี้เขาบอกได้เลยวัยรุ่นชอบแน่นอนนะครับกับโปรดิฟฟี่นะครับสำหรับโปรดิฟฟี่แบบนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมว่า ออปชันที่ติดตั้งให้สำหรับโปรนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเริ่มต้นด้วยตรงนี้เลยฮะ อันนี้ก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพนะครับ โช้คอัพก็คือเราใส่ โช้คอัพฝากระโปรงหน้าแบบนี้ก็ใส่มาเยอะฮะหลายหลายสิบคันแล้วนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้พร้อมกันการรับประกันไปให้นะครับ ตัวนี้นะครับ คันนี้ก็คือใส่เป็นโช้คอัพกระบอกสีแดงให้นะครับ ก็ค่อนข้าง ใช้งานง่ายนะครับ เวลาเปิดปิดก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ผู้หญิงก็เปิดได้ครับแบบนี้ ค่อนข้างใช้งานได้ดีค่อนข้างดีนะครับ ลูกค้าให้การตอบรับ แล้วก็คอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะนะครับ ว่า ใช้ดีนะครับ ส่วนล้อคันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ ก็เป็นล้อ WELD นะครับคันนี้ก็คือใส่เป็น WELD 9 นิ้วครึ่งนะครับ หรือว่า 9.5 รัดด้วยยาง 245 45 นะครับคันนี้ก็คือกดหน้าลงมา 2 นิ้ว ล้อ 9 ครึ่ง กับยาง 245 45 เนี่ยครับนี่คือมิติของ รถนะครับที่ใส่แล้ว ก็จะพอดีกับตัวซุ้มล้อของรุ่น 4 ประตูเตี้ยนะครับ ส่วนล้อหลังก็ใส่ขนาดความกว้างของล้อเท่ากันเลยนะครับ 9.5 นิ้วนะครับ และที่สำคัญใส่ยางเบอร์เดียวกันด้วยนะครับ 245 45 นะครับ ด้านหลังกดลงมา 3 นิ้ว ยาง ไซส์นี้นะครับ กับล้อขนาดนี้ก็คือหน้าหลังเท่ากัน ข้อดีคือเวลาลูกค้า ใช้งานนะครับ มีระยะเวลาหรือระยะทางในการใช้งานนะครับ ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนจากล้อหน้าไปไว้ล้อหลังได้เลยนะครับ ข้อดีก็คือตามนี้เลยนะฮะสำหรับการใส่ล้อทรงแบบนี้ และที่สำคัญ ที่ถามกันว่าใส่แล้ว ล้นไหมพี่ล้นไหมก็เนี่ยครับ นี่ผมถ่ายให้ชมเลยครับ ก็จะพอดีอยู่ในซุ้มพอดีเลยครับนี่ฮะทรงของรถคันนี้ นะครับ มิตินี่ด้านบน ถ่ายให้ชมเลยนะครับ นี่ฮะอันนี้คือล้อยางชุดนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขอยู่ในโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับส่วนด้านท้ายคันนี้โปรดิฟฟี่ก็มีค้ำหลบป้ายแล้วก็มีท่อซิ่งนะครับท่อซิ่งก็อยู่ที่ความชอบนะครับว่าลูกค้าแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบออกท้ายแบบนี้หรือออกหน้าเพลาเสียงก็จะใสหน่อยนะครับหรือเป็นท่อเดิมก็ได้ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล อันนี้คือสามารถแจ้งคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ทำเรื่องเข้ามา นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง มุมอีกหนึ่งมิตินะครับของรุ่น4ประตู SDA นะครับก็เป็น4ประตู S ที่ค่อนข้างขายดีนะครับกับสีขาวแบบนี้ส่วนฟิล์มอันนี้ก็คือเป็นฟิล์มฟ้าใสนะครับฟิล์มฟ้าใสก็อย่างที่บอกครับเวลาโดนแดดก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าอมเขียวหน่อยนะครับก็ค่อนข้างสวย แต่ก็แลกกันมาความร้อนนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ ชอบขับกลางวัน ส่วนด้านในของรุ่น SDA 2023 ก็เพิ่มจอมาให้นะครับจอ 7 นิ้วก็เป็นจอ Apple CarPlay นะครับดูหนังฟังเพลง ได้นะครับแต่ไม่สามารถดูเป็นวิดีโอได้นะครับแล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยก็สามารถดู ได้จากตรงนี้เลยนะครับ พวงมาลัยก็มี multifunction ให้ด้วยนะครับกับรุ่น SDA แบบนี้ ส่วนออปชั่นโปรนี้ฮะโปรดิฟฟี่ก็จะมีหนึ่งก็คือ วัด boost ให้1ตัวนะครับตัวนี้คือวัด boost ที่ใช้ vacuum ใช้ลมดูดนะครับตัวนี้ แล้วก็ดิฟฟี่ฮะก็คือตามโปรนี้เลยครับดิฟฟี่ OBD ดิฟฟี่ชุดนี้ก็คือเราไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับบางทีลูกค้ากังวลว่า ใส่แล้วอยู่ในการรับประกันหรือเปล่าอันนี้อยู่ในการรับประกันนะครับไม่ได้มีปัญหากับเครื่องยนต์นะครับเพราะเป็นเสียบปลั๊ก OBD2 นะครับลูกค้าไม่ใช้ก็ดึงปลั๊กออกได้เลยนะฮะตรงนี้ ส่วนภายในก็ รุ่น SDA ก็ยังเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ ส่วนด้าน หลังในรุ่นเกรด SDA นะครับข้อแตกต่างรุ่น SDA กับรุ่น LDA ก็คือถ้ารุ่น SDA จะไม่มีที่เท้าแขนตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ช่องเสียบ USB ของรุ่น SDA ไม่มี นะครับข้อแตกต่างแล้วก็ลายเบาะก็จะไม่เหมือนรุ่น LDA นะครับตัวนี้ นี่ฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่แต่งตามโปรโมชั่นนะครับที่ ลูกค้าอยากได้เจ้าของรถคันนี้อยากได้นะครับก็เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับผมมาหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยนะครับผม ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่ กับลูกค้าเดินทางมาจากศรีสะเกษเพิ่งนั่งยังไม่ได้หลับได้นอนเลยนะเคสนี้ เดี๋ยวผมอธิบายให้ใช้งานให้ฟังอีกทีเนาะ เดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อว่ารถผลิตวันไหนนี่เอาให้ดู รถทุกคัน ผลิตวันที่14 เดือน 11ถูกต้องอันนี้คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสติ๊กเกอร์ที่แปะมาจากโรงงาน
โอ้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ที่มันผลิตออกมาจะมีทุกคัน นี่
ใช่
รถใหม่กิฟ เรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมีคะแนนความพึงพอใจก็ขอคะแนนเต็ม10ในการบริการครั้งนี้ให้ด้วย รับสายแล้วก็ให้คะแนนผมหน่อยเนาะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ น้ำมันเติมเป็นดีเซลนะครับดีเซลเติมได้หมดนะถ้าแนะนำตอนนี้ก็เติม B7 ได้เลย
7ได้ไป
ครับ
ขึ้นไปนี่มีปั๊มไหม
มีปั๊มบางจากแล้วข้ามสะพานไปมีปั๊มเชลปั๊มปตท.นะครับ อ่ะ ตัวไหน
เฉลี่ยน้ำมันในถังว่าวิ่งอะไรบ้าง
โอเคสตาร์ทเครื่องได้เลย
รุ่นนี้ต้องเหยียบคลัตช์ไหมครับ
ไม่ต้องครับขอให้เป็นเกียร์ว่างอย่างเดียว ดูตรงนี้นะครับ นี่กดตัวนี้เราต้องกดดู อันนี้คือ trip A trip A ก็คือเราสามารถตั้งระยะทางเราได้ครับเดินทางปลอดภัยครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ การมารับรถครั้งนี้ของลูกค้านะครับกับ FC ที่อยู่ศรีสะเกษนะครับลูกค้าทำอาชีพเกษตรกรนะครับ เกษตรกรท่านนี้ก็เป็นเกษตรกรวัยรุ่นนะครับก็ทำทุกอย่างในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะฮะที่ ตั้งใจไว้ เคสนี้ลูกค้าดาวเยอะนะครับผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเองนะครับเคสนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่ ยืนยันว่าลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะฮะลูกค้าก็สามารถ ทำเรื่องกับที่ผมได้นะครับกับอาชีพเกษตรกร วัยรุ่นเกษตรกรแบบนี้ก็ยินดีครับยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำการตกแต่งรถที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ bye bye ให้พบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับ